ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
พวกมันขโมยดวงดาวไปด้วยวิธีนี้งั้นหรือ เฉินเซี่ยงกล่าวอย่างประหลาดใจ หากกระบวนการนี้เกิดขึ้นกับดวงดาวเพียงไม่กี่ดวงมันก็ยังไม่ถือว่าน่ากลัวสักเท่าใดแต่ทว่ามันเกิดกระบวนการแบบนี้กับดาวทุกดวงในห้วงมิติวัฏจักรชั้นที่สองซึ่งแสดงให้เห็นว่าผู้ที่ลงมือจะต้องทรงพลังอย่างยิ่ง ยามนี้เฉินเซี่ยงมีเบาะแสให้สืบค้นแล้วแม้ช่องว่างที่ดูดกลืนดวงดาวเข้าไปจะกลับคืนสภาพเดิมแต่ด้วยทักษะลับพลังมิติของตระกูลฮั่วก็ทำให้เฉินเซี่ยงสามารถมองเห็นกระบวนการเปิดตัวของช่องว่างย้อนหลังได้ แม้ว่าผนังมิติจะดูเป็นปกติแล้วแต่มันยังคงมีร่องรอยอยู่ตราบใดที่ยังมีร่องรอยเพียงเล็กน้อยเฉินเซี่ยงก็จะสามารถเปิดช่องว่างมิตินั้นได้อีกครั้ง ทักษะลับพลังมิติของตระกูลฮั่วเป็นทักษะที่พิเศษมากจริงๆ เฉินเซี่ยงกล่าวชื่นชมอย่างอดไม่ได้ปัจจุบันการอย่างถึงทักษะของเขาเป็นเบื้องต้น แต่ทว่ามันสร้างข้อได้เปรียบเป็นอย่างมาก เมื่อเฉินเซี่ยงขับเคลื่อนพลังสายสัมพันธ์ห้วงมิติเข้าผสานเตรียมการเปิดร่องรอยช่องว่างมิติที่หลงเหลือแต่ในขณะนั้นเขามีความรู้สึกแปลกๆเกิดขึ้น ใคร เฉินเซี่ยงตะโกนถามยามนี้เขาสัมผัสได้ถึงพลังวิญญาณที่แข็งแกร่ง เป็นข้าเองบรรพการเหยา เสียงหญิงสาวดังขึ้นในกระแสจิตเฉินเซี่ยงตระหนักทันทีว่านางก็คือมหาบรรพการเหยา พี่สาวต้าเหยาเป็นท่านเองหรอกหรือ ข้าตกใจแทบแย่ เฉินเซี่ยงถอนหายใจอย่างโล่งอกข้านึกว่าตัวเองกำลังตกเป็นเป้าของสิ่งที่อันตรายซะแล้ว สถานที่ที่เจ้าอยู่เป็นห้วงมิติที่มีความพิเศษมากทำไมเจ้าถึงอยู่ที่ในห้วงมิติแบบนี้ได้ มหาบรรพการเหยากล่าวถาม จริงสิท่านรับรู้ถึงมันได้อย่างไร เฉินเซี่ยงเร่งถามจริงๆแล้วท่านไม่น่าจะติดต่อกับข้าได้ด้วยซ้ำ ต้องทราบด้วยว่ามหาบรรพการถูกผนึกประทับอยู่ในมิติเวลาดังนั้นนางไม่ควรจะติดต่อกับเฉินเซี่ยงได้เช่นนี้ ดูเหมือนห้วงมิติที่เจ้าอยู่จะมีการเชื่อมต่อกับมิติเวลาของมหานภาศักดิ์และมิติเวลาเทียนกู่เพียงแต่ช่องทางเชื่อมต่อไม่ได้ถูกเปิด มหาบรรพการเหยากล่าวมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เฉินเซี่ยงตกใจมากเมื่อได้ยินว่าห้วงมิติวัฏจักรชั้นที่สองของวัฏจักรท้าพิภพมีการเชื่อมต่อกับมิติเวลาเทียนกู่ หากว่ามิติเวลาเทียนกู่สามารถเชื่อมต่อกับห้วงมิติชั้นที่สองมันก็อยู่ห่างจากห้วงมิติชั้นที่หนึ่งของวัฏจักรท้าพิภพเพียงก้าวเดียว พี่สาวต้าเหยาสถานที่แห่งนี้เคยเป็นของข้าแต่ปัจจุบันมันเปลี่ยนแปลงไปและข้าไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น เฉินเซี่ยงกล่าวหลังจากนั้นเขาก็อธิบายเกี่ยวกับห้วงมิติชั้นที่สองให้มหาบรรพการเหยารับรู้อย่างคร่าวๆ เป็นเช่นนี้นี่เอง ดูเหมือนวิหารกาลเวลาจะต้องการเข้าแทรกแซงวัฏจักรท้าพิภพผ่านทางห้วงมิติวัฏจักรชั้นที่สอง มหาบรรพการเหยากล่าวเจ้าจะต้องไม่ปล่อยให้พวกมันทำสำเร็จเจ้าจะต้องหยุดพวกมันให้ได้มิฉะนั้นวัฏจักรท้าพิภพจะต้องถูกผนวกเข้ากับมิติเวลาของพวกมัน ว่ายังไงนะ เฉินเซี่ยงตกใจเป็นอย่างมาก นี่เป็นมหาวิถีแห่งมิติเวลาเทียนกู่เมื่อวัฏจักรท้าพิภพถูกแทรกแซงมหาวิถีของมิติเวลาเทียนกู่จะบังคับให้วัฏจักรท้าพิภพยึดถือกฎพลังและวิธีบ่มเพาะแบบเดียวกับมิติเวลาเทียนกู่ มหาบรรพการเหยากล่าวพวกเราจะต้องป้องกันไม่ให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นมิฉะนั้นวัฏจักรท้าพิภพจะต้องเกิดปัญหาวุ่นวาย พวกบัดซบเหล่านี้หึ่มมม เฉินเซี่ยงแค่นเสียงสาปแช่ง ยามนี้ข้าไม่อาจช่วยอะไรเจ้าได้เพราะข้ายังติดอยู่ในผนึกประทับเห็นทีว่าเจ้าจะต้องหาทางเอาเอง มหาบรรพการเหยากล่าว เข้าใจแล้ว เฉินเซี่ยงกล่าวเขาเดินวนกลับไปกลับมาอยู่บนกระจกเทพหกวิถีโดยพยายามคิดหาทางป้องกันวิหารการเวลาเข้าแทรกแซงวัฏจักรท้าพิภพ เสี่ยวจิงเจ้าคิดว่าพวกเราสามารถจะใช้ที่นี่เชื่อมต่อกับมหานภาศักดิ์ได้หรือไม่ จู่ๆเฉินเซี่ยงก็ได้ความคิดบางอย่างมหานภาศักดิ์เต็มไปด้วยดวงดาวนับไม่ถ้วนซึ่งกระจกเทพหกวิถีน่าจะสามารถขยายตัวครอบคลุมกลุ่มดาวขนาดใหญ่ได้ทีละมากๆพี่ใหญ่ท่านคิดจะทำอะไรหรือ น้องสาวเสี่ยวจิงถามอย่างประหลาดใจ ข้าต้องการใช้กระจกเทพหกวิถีสร้างประตูมิติเมื่อประตูมิตินี้เปิดออกมันก็จะเชื่อมต่อกับมหานภาศักดิ์หลังจากนั้นพวกเราจะใช้กระจกเทพหกวิถีดูดกลืนกลุ่มดาวของมหานภาศักดิ์เข้ามาที่นี่ เฉินเซี่ยงกล่าวหากการเคลื่อนไหวนี้เป็นที่ค้นพบของวิหารการเวลาพวกมันจะต้องเข้ามาดูอย่างแน่นอน มหานภาศักดิ์มีกลุ่มดาวอยู่อย่างมหาศาลต่อให้เฉินเซี่ยงเก็บเกี่ยวกลุ่มดาวมาเป็นจำนวนมากแต่ก็แทบไม่มีผลกระทบกับมหานภาศักดิ์ น้องสาวเสี่ยวจิงทำการขยายกระจกเทพหกวิถี พี่ใหญ่กระจกมันหกวิถีอยู่ในมหานภาศักดิ์มานานมากแล้ว ดังนั้นข้าจะสามารถใช้กระจกมันหกวิถีสื่อสัมผัสถึงตำแหน่งกลุ่มดาวขนาดใหญ่ของมหานภาศักดิ์ได้อย่างรวดเร็ว น้องสาวเสี่ยวจิงกล่าวด้วยรอยยิ้มที่สำคัญบรรพการโหมก็ได้ใช้กระจกมันหกวิธีบันทึกสิ่งต่างๆของวัฏจักรเช่นกัน เสี่ยวจิงอย่าบอกนะว่าเจ้าสามารถควบคุมกระจกมันหกวิธีได้แล้ว เฉินเซี่ยงถาม แน่นอน ข้าขัดเกลากระจกมันหกวิธีนี้แล้วและกล่าวได้ว่ามันเป็นของพวกเราโดยสมบูรณ์ น้องสาวเสี่ยวจิงหัวเราะด้วยพลังของกระจกมันหกวิธีพวกเราจะสามารถเปิดช่องทางเชื่อมต่อมหานภาศักดิ์ได้อย่างง่ายดาย ภายใต้ความร่วมมือของเฉินเซี่ยงและน้องสาวเสี่ยวจิงกระจกเทพหกวิถีที่ขยายตัวได้ขนาดเหมาะสม ก็ได้ฉายลำแสงสีขาวไปยังพื้นที่ว่างเปล่าไม่นานมันก็เกิดเป็นกระแสวังวนขนาดใหญ่ เมื่อมองลอดกระแสวังวนขนาดใหญ่ก็จะเห็นกลุ่มดาวแห่งหนึ่งที่มีลักษณะคล้ายแผ่นจาน พวกเราสามารถเก็บเกี่ยวดวงดาวได้ทั้งกลุ่มหรือไม่ เฉินเซี่ยงถามไปยังน้องสาวเสี่ยวจิง ครั้งที่เข้าแข่งขันในงานชุมนุมเซียนอมตะเฉินเซี่ยงมีความคาดหวังเป็นอย่างมากว่าจะได้รับกลุ่มดาวที่ทรงพลังเป็นรางวัลแต่ท้ายที่สุดการแข่งขันกลับต้องยุติลงกลางคัน เขาเสียใจกับเรื่องนี้มาโดยตลอดแต่ยามนี้เขามีโอกาสเก็บเกี่ยวกลุ่มดาวของมหานภาศักดิ์แล้วและนี่คือโอกาสชดเชยความเสียใจของเขา ข้าเองก็ไม่รู้เหมือนกันแต่พวกเราเริ่มลงมือกันเถอะ น้องสาวเสี่ยวจิงกล่าวด้วยรอยยิ้มพี่ใหญ่เหตุผลที่เสี่ยวหยวนซินสูญเสียการควบคุมห้วงมิติชั้นที่สองก็เป็นเพราะมันไม่มีดวงดาวเหลืออยู่ อย่างไรหรือ หรือว่านางจะต้องพึ่งพาดวงดาวเพื่อควบคุมห้วงมิติชั้นที่สอง เฉินเซี่ยงถามอย่างไม่เข้าใจ ใช่ ใครก็ตามที่มีดวงดาวอยู่ในห้วงมิติชั้นที่สองมากที่สุดคนคนนั้นก็จะเป็นผู้ควบคุม น้องสาวเสี่ยวจิงกล่าวปัจจุบันห้วงมิติชั้นที่สองไม่มีดวงดาวดังนั้นมันจึงไม่มีเจ้าของ ดีถ้าอย่างนั้นข้าจะสร้างกลุ่มดาวที่ทรงพลังขึ้นมาก่อน เฉินเซี่ยงกล่าว ขณะที่เขากล่าวกระจกเทพหกวิถีได้เริ่มหมุนวนรอบตัวเองก่อนจะฉายพลังแสงเข้าถึงดวงดาวในมหานภาศักดิ์ การเคลื่อนไหวของน้องสาวเสี่ยวจิงในครั้งนี้เป็นการผสานกับทักษะและพลังมิติของตระกูลฮั่วหลังจากที่เฉินเซี่ยงอย่างถึงมัน ก็ทำให้น้องสาวเสี่ยวจิงได้อย่างถึงเช่นเดียวกัน ครั้นแล้วกลุ่มดาวขนาดใหญ่ก็ปรากฏขึ้นในห้วงมิติชั้นที่สองเฉินเซี่ยงปลดปล่อยเตาเทพท้าพิภพต่อจากนี้เขาจะทำการกลั่นสร้างแหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์ท้าพิภพ ตราบใดที่มีแหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์ท้าพิภพกลุ่มดาวแห่งนี้ก็จะไม่ใช่ของมหานภาศักดิ์อีกต่อไป ดาวดวงใหญ่ที่ใจกลางกลุ่มดาวเริ่มการดูดซับพลังงานจากดวงดาวที่รายล้อมก่อนจะเริ่มกลั่นตัวเป็นเมล็ดพันธุ์ท้าพิภพ เมล็ดพันธุ์วิถีบ่มเพาะระดับจักรวาลเป็นปัจจัยสำคัญของการกลั่นสร้างแหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์ประจำวัฏจักร เฉินเซี่ยงมีประสบการณ์ในด้านนี้เป็นอย่างดีที่สำคัญเขาได้มีการพัฒนามากขึ้นในแง่มุมยกตัวอย่างเช่นการใช้เปลวเพลิงจากสายสัมพันธ์อัคคีนิรันดร์เข้าสกัดกลั่น ตราบใดที่มีกลุ่มดาวตั้งอยู่ที่นี่ขั้นตอนต่อๆไปก็จะสะดวกมากขึ้น น้องสาวเสี่ยวจิงกล่าวกลุ่มดาวแห่งนี้จะทำให้ห้วงมิติชั้นที่สองพัฒนาอย่างรวดเร็ว อีกทั้งเสี่ยวหยวนซินกับเทียนซวนยังจะได้รับการเชื่อมต่อกลับคืน ปัจจุบันห้วงมิติชั้นที่สองถูกตัดขาดกับห้วงมิติชั้นที่หนึ่งอย่างสมบูรณ์ ดังนั้นเฉินหยวนซินและสติวิญญาณอาณาเขตดาราสวรรค์เร้นลับจึงไม่สามารถสร้างการเชื่อมต่อถึงมันได้การเคลื่อนไหวของเฉินเซี่ยงเป็นไปอย่างรวดเร็วฉับพลันท้ายที่สุดก็ไม่มีใครคาดคิดว่าเขาจะมีวิธีเคลื่อนย้ายกลุ่มดาวทั้งกลุ่มไปได้ภายในระยะเวลาอันสั้น หลังจากกลุ่มดาวดังกล่าวเข้าสู่ห้วงมิตรชั้นที่2เฉินเซี่ยงทำการสกัดกลั่นเมล็ดพันธุ์ท้าพิภพเพื่อใช้สร้างแหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์ท้าพิภพซึ่งจะทำให้กลุ่มดาวกลุ่มนี้กลายเป็นกลุ่มดาวของวัฏจักรท้าพิภพโดยสมบูรณ์ ขณะที่เฉินเซี่ยงทำการสกัดกลั่นเมล็ดพันธุ์ท้าพิภพอยู่ในใจกลางกลุ่มดาวจู่ๆน้องสาวเสี่ยวจิงก็กล่าวขึ้นว่าพี่ใหญ่ข้ารู้สึกว่าดาวบางดวงในกลุ่มดาวนี้หายไป หรือจะเป็นไปได้ว่ามันใครบางคนขโมยไป น้องสาวเสี่ยวจิงกล่าวอย่างสงสัยเอาเป็นว่าข้าจะออกไปตรวจสอบดู หลังจากที่นางพูดจบก็ได้มีหญิงสาวที่สง่างามทะยานออกจากกระจกเทพหกวิถี ใช่แล้วนี่คือร่างแยกของน้องสาวเสี่ยวจิงนางปรับแต่งและดัดแปลงขึ้นจากหุ่นเชิดกูหลิงสู้ของจักรพรรดิกุ้ยหยวน เฉินเซี่ยงจะต้องทำการสกัดกลั่นเมล็ดพันธุ์ท้าพิภพ ดังนั้นเขาจึงต้องให้น้องสาวเสี่ยวจิงออกไปตรวจสอบ ไม่นานนักน้องสาวเสี่ยวจิงก็ติดต่อกลับมาว่าพี่ใหญ่ดาวที่หายเป็นดาวฤกษ์ดวงใหญ่ มันถูกชิงไปด้วยวิธีใด เฉินเซี่ยงถาม ผนังมิติมีจุดอ่อนมากมายมันสมควรถูกปรับแต่งโดยฝีมือกลุ่มผู้เชี่ยวชาญและซ่อนอำพรางไว้ น้องสาวเสี่ยวจิงกล่าวหลังจากปล้นชิงดวงดาวในครั้งแรกออกไปพวกมันก็ได้ปรับแต่งผนังมิตรของห้วงมิตรชั้นที่สองเพื่อให้การปล้นชิงดวงดาวมีความสะดวกมากยิ่งขึ้น พับผ่าสีเห็นทีพวกเราจะต้องยกระดับความแข็งแกร่งให้กับผนังมิติด้วย เฉินเซี่ยงสูดหายใจลึกหลังจากนั้นเขาก็ติดต่อหาสติวิญญาณอาณาเขตดาราสวรรค์เร้นลับเพื่อขอความช่วยเหลือ ปัจจุบันเขามีความคิดว่าจะต้องทำการเปลี่ยนแปลงห้วงมิติชั้นที่สองครั้งใหญ่ หลังจากพูดคุยกับสติวิญญาณอาณาเขตสาครเร้นลับเรียบร้อยแล้วเฉินเซี่ยงก็ติดต่อหาเฉินหยวนซินบอกเล่าเกี่ยวกับสถานการณ์ของห้วงมิติชั้นที่สองก่อนจะบอกให้นางร่วมมือกับสติวิญญาณอาณาเขตดาราสวรรค์เร้นลับในการพลิกฟื้นห้วงมิติชั้นที่สอง เฉินหยวนซินและสติวิญญาณอาณาเขตดาราสวรรค์เร้นลับร่วมมือกันทันทีทั้งสองสามารถฉีดพลังงานเข้าสู่ห้วงมิติชั้นที่สองผ่านประตูมิติที่น้องสาวเสี่ยวจิงสร้างขึ้น วัฏจักรท้าพิภพมีพลังงานมากมายอยู่แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่ออาณาเขตดาราสวรรค์เร้นลับได้รับมาตุรังสรรค์ก็ทำให้สติวิญญาณอาณาเขตดาราสวรรค์เร้นลับมีอำนาจพลังล้นเหลือ ด้วยเวลาเพียงไม่นานห้วงมิติวัฏจักรชั้นที่สองก็ถูกยกระดับให้แข็งแกร่งขึ้นขณะที่เฉินหยวนซินและสติวิญญาณอาณาเขตดาราสวรรค์เร้นลับได้รับการเชื่อมต่อกับห้วงมิติชั้นที่สองกลับคืน ผู้เชี่ยวชาญห้วงเวลาคิดจะเปลี่ยนห้วงมิติชั้นที่สองให้เป็นดั่งสะพานที่ทอดตัวไปสู่มหานภาศักดิ์และมิติเวลาเทียนกู่ เฉินเซี่ยงกล่าวข้าจะไม่ปล่อยให้พวกมันทำสำเร็จในแผนการที่วางไว้ คนพวกนี้ชั่วร้ายยิ่งนัก เฉินหยวนซินกล่าวยามนี้นางรู้สึกชิงชังผู้เชี่ยวชาญห้วงเวลาเป็นอย่างมาก หลังจากนั้นเฉินหยวนซินและสติวิญญาณอาณาเขตดาราสวรรค์เร้นลับก็ได้ให้การสนับสนุนเฉินเซี่ยงในกระบวนการสกัดกลั่นเมล็ดพันธุ์ท้าพิภพต่อไป ภายใต้การเปิดตัวเขตแดนทางการเวลาการสกัดกลั่นเมล็ดพันธุ์ท้าพิภพก็เสร็จสมบูรณ์ได้อย่างรวดเร็ว ต่อจากนี้จะเป็นการสร้างแหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์ท้าพิภพ ในขณะที่เฉินเซี่ยงเริ่มดำเนินการกลุ่มดาวแห่งนี้ก็มีความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นอย่างช้าๆและค่อยๆอยู่ภายใต้การควบคุมของสติวิญญาณอาณาเขตดาราสวรรค์เร้นลับ สติวิญญาณอาณาเขตดาราสวรรค์เร้นลับมีความชำนาญในการบริหารจัดการกลุ่มดาวจึงเหมาะสมที่สุดที่จะให้สติวิญญาณอาณาเขตสาครเร้นลับกำกับดูแลเกี่ยวกับการพัฒนากลุ่มดาวแห่งนี้ หากจะให้กลุ่มดาวแห่งนี้พัฒนาตัวมันเองก็จะเป็นกระบวนการที่ช้าเฉื่อยเกินไป ขั้นตอนต่อไปก็คือการขยายขอบเขตของกลุ่มดาวแห่งนี้ เฉินเซี่ยงใช้กระจกเทพ6วิถีเปิดประตูมิติอีกครั้งจากนั้นจึงเหนี่ยวนำดวงดาวจำนวนมากจากมหานภาศักดิ์ให้เข้ามาสู่ห้วงมิติชั้นที่2ประตูมิติที่เปิดตัวมีลักษณะเป็นเหมือนปากกรวยดวงดาวจากมหานภาศักดิ์หลั่งไหลเข้าสู่ประตูมิติและปรากฏขึ้นที่ตำแหน่งของกลุ่มดาว สติวิญญาณอาณาเขตดาราสวรรค์เร้นลับใช้พลังวิญญาณที่ทรงพลังทำการสยบดวงดาวเหล่านั้นเพื่อให้มันเข้ารวมกับกลุ่มดาวประจำห้วงมิติชั้นที่2นี่จะเป็นห้วงมิติชั้นที่2ที่สมบูรณ์ เฉินเซี่ยงกล่าวยามนี้พวกเรามีประสบการณ์มากขึ้นแล้วเชื่อว่าพวกเราจะสามารถปกป้องมันไปได้ตลอด ป๋า ยามนี้ข้าไม่อาจมองโลกในแง่ดีเกี่ยวกับกลุ่มดาวทั้งสองนั่น เฉินหยวนซินกล่าวกลุ่มดาวที่นางพูดถึงก็คือกลุ่มดาวของวิหารท้าพิภพและกลุ่มดาวของวิหารร้อยบุปผาที่ได้หายไป เรื่องนั้นไม่ต้องกังวลเพราะข้าจะหากลุ่มดาวทั้งสองพบอย่างแน่นอน เฉินเซี่ยงกล่าวเสี่ยวหยวนซินศัตรูที่เคลื่อนไหวมีความแข็งแกร่งมากจริงๆฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องแปลกที่เจ้าจะไม่สามารถยับยั้งพวกมันได้ เฉินเซี่ยงเรียกคืนกระจกเทพ6วิถีในเวลานี้ยังมีประตูมิติเปิดตัวอยู่และมันเป็นการดำเนินการของสติวิญญาณอาณาเขตดาราสวรรค์เร้นลับ ประตูมิตินี้อนุญาตให้ดวงดาวผ่านเข้ามาเท่านั้นหากสิ่งมีชีวิตเข้าสู่ประตูมิติมันจะต้องถูกบดขยี้ทันทีด้วยกระแสพลังมิติอันเชี่ยวกราก ยามนี้สติวิญญาณอาณาเขตดาราสวรรค์เร้นลับได้รับช่วงต่อในการพัฒนากลุ่มดาวประจำห้วงมิติชั้นที่2ทางด้านของเฉินเซี่ยงได้ออกเดินทางไปยังตำแหน่งเดิมของกลุ่มดาววิหารท้าพิภพ เมื่อมาถึงตำแหน่งที่เคยมีกลุ่มดาววิหารท้าพิภพตั้งอยู่เฉินเซี่ยงจึงได้ขับเคลื่อนพลังจากสายสัมพันธ์กาลเวลาผสานเข้าก็ทักษะจิตทิพย์เพื่อมองดูเหตุการณ์ย้อนกลับ ในไม่ช้าเขาก็เห็นภาพเหตุการณ์จากอดีตที่ซึ่งมีกลุ่มดาวของวิหารท้าพิภพปรากฏอยู่ จู่ๆก็มีหลุมดำขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นที่ใจกลางกลุ่มดาวก่อนที่ดวงดาวทั้งหมดจะถูกสูบหายไปอย่างรวดเร็ว หลังจากดวงดาวทั้งหมดถูกสูบไปหลุมดำก็ค่อยๆหดตัวเล็กลงและหายไปในท้ายที่สุด เฉินเซี่ยงไปตรวจสอบที่ตำแหน่งเดิมของกลุ่มดาววิหารร้อยบุปผาซึ่งเขาได้เห็นกระบวนการเดียวกันเป็นเหมือนภาพซ้ำเดิม แท้จริงแล้วหลุมดำที่ปรากฏก็คือรอยแยกของห้วงมิติอีกชนิดหนึ่ง หลังจากได้ฟังคำบอกเล่าของเฉินเซี่ยงน้องสาวเสี่ยวจิงจึงออกความเห็น เฉินเซี่ยงอย่างถึงทักษะลับพลังมิติของตระกูลฮั่ว ดังนั้นเขาจึงมีวิธีตรวจดูรอยแยกห้วงมิติ เช่นนั้นข้าจะไปที่ตำแหน่งเดิมของวิหารท้าพิภพแม้หลุมดำจะหายไปแล้วแต่หากมันเป็นรอยแยกข้าจะสามารถมองเห็นร่องรอยของมัน ว่าแล้วเฉินเซี่ยงก็ทะลุมิติมาถึงตำแหน่งเดิมของกลุ่มดาววิหารท้าพิภพในฉับพลัน เขาหลับตาลงและปลดปล่อยพลังมิติสวรรค์เร้นลับตรวจจับห้วงมิติอย่างถี่ถ้วน ภายใต้การขับเคลื่อนทักษะลับพลังมิติตระกูลฮั่วเมื่อพลังมิติสวรรค์เร้นลับแผ่กระจายออกไปก็ทำให้เขาค้นพบร่องรอยที่หลงเหลือจากชั้นมิติสีดำ เป็นตรงนั้น เฉินเซี่ยงกระโดดข้ามมิติผ่านจุดนั้นทันทีและเมื่อปรากฏตัวขึ้นเขาก็พบสัมผัสถึงแรงกดดันอันหนักหน่วงจากทุกทิศทาง เกิดอะไรขึ้น ทำไมที่นี่ถึงมีแรงกดดันอย่างมหาศาล จิตวิญญาณของเฉินเซี่ยงได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงแม้เขาจะพยายามสร้างพลังป้องกันด้วยวิธีการต่างๆแต่ก็ไม่อาจต้านทานแรงกดดันนั้นได้ เขาพบว่าที่นี่เป็นห้วงจักรวาลที่มีสีแดงเพลิง โดยปกติแล้วห้วงจักรวาลจะเป็นสีดำสนิทแต่จะมีความแสงสว่างจากดาวฤกษ์จำนวนมากกล่าวคือห้วงจักรวาลทั่วไปจะมีพื้นหลังเป็นสีดำนั่นเอง อย่างไรก็ตามจักรวาลแห่งนี้มีพื้นหลังเป็นสีแดงเพลิงแม้ว่าจะมีดาวฤกษ์อยู่เป็นจำนวนมากแต่แสงจากดาวฤกษ์เหล่านั้นดูด้อยกว่าพื้นหลังสีแดงเพลิงของจักรวาลแห่งนี้ ข้าต้องรีบไปจากที่นี่ เฉินเซี่ยงกระโดดข้ามมิติกลับไปในทันที ด้วยหลักฐานพลังในปัจจุบันของเขามันไม่เพียงพอที่จะต้านทานแรงกดดันหนักหน่วงนั้นได้ หลังจากกลับมาถึงห้วงมิติชั้นที่สองเฉินเซี่ยงครุ่นคิดถึงจักรวาลสีแดงเพลิงจักรวาลนั่นเป็นสถานที่ใดกัน จักรวาลแห่งนั้นสร้างความหวาดกลัวแก่เฉินเซี่ยงเป็นอย่างมากไม่จำเป็นต้องถึงมือของผู้เชี่ยวชาญเพียงแค่สภาพแวดล้อมของมันก็สามารถฆ่าเขาได้แล้ว วิหารท้าพิภพและวิหารร้อยบุปผาสมควรอยู่ที่นั่นประเด็นนี้ทำให้เฉินเซี่ยงรู้สึกกังวลเป็นอย่างมาก เขาคิดว่าจะต้องย้อนกลับไปที่นั่นและพยายามติดต่อหาฮังเจียนเทียนแต่ก่อนหน้านั้นเขาจะต้องเตรียมตัวให้พร้อมต่อการเผชิญแรงกดดันที่น่าสะพรึง พี่ใหญ่หรือที่นั่นจะเป็นมิติเวลาเทียนกู่ น้องสาวเสี่ยวจิงกล่าวขึ้น ข้าเองก็ไม่รู้เหมือนกันมกลุ่มคณะของอาวุโสฮั่วเป็นผู้เชี่ยวชาญห้วงเวลา ใช่แล้วข้าจะต้องสอบถามเรื่องนี้กับอาวุโสฮั่ว กล่าวจบเฉินเซี่ยงก็นำตราหยกสื่อสารออกมาติดต่อหาฮั่วหยงเฟยทันที
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ